สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทย แล้วก็ข่าวเจลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป นิชิโนะโค้ชทีมชาติไทยเจ้าของสถิติตลอดกาลของเจลีก สื่อของญี่ปุ่นออกมานำเสนอเรื่องราวสถิติการคุมทีมของบรรดากุนซือในเจลีกก่อนศึกฟุตบอลเจลีก1ฤดูกาล 2021 จะเปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ 26 กุมภาพันธ์นี้ โดยคู่เปิดสนามนะครับคาวาซากิฟรอนตาเร่แชมป์เจลีก 2020 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์ฤดูกาล 2019 เวลา 16 นาฬิกาซึ่งประเด็นกุนซือที่นำเสนอทางด้านของสื่อดังกล่าวเนี่ยชูความยิ่งใหญ่ของอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยทำสถิติสูงสุดตลอดกาลเจลีกพาทีมกัมบะโอซาก้าชนะถึง 270 นัดจากการคุมทัพ นอกจากนั้นนะครับยังพาทีมกัมบะโอซาก้าคว้าแชมป์เจลีก 1 ปี 2005 เจลีกคัพปี 2007 เจลีกซุปเปอร์คัพปี 2007 เอพาเรอร์คัพปี 2008-2009 FC คัพ AFC แชมเปี้ยนลีก 2008 อีกทั้งยังพาทีมลงเล่นในรายการชิงแชมป์สโมสรโลก พาทีมพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 3-5 ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ที่แข็งแกร่ง แต่สามารถยิงประตูได้ถึง 3 ประตู ถือว่ามีกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็สื่อดังกล่าวนะครับยังชี้ถึงสไตล์การนำทีมของอากิระนิชิโนะว่าสุนทรียศาสตร์แห่งชัยชนะ ขณะเดียวกันนะครับให้จับตามองดูกุนซือ FC โตเกียวอย่างเคนตะ ฮาเซกาวะกุนซือคุมทีมในเจลีกมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ซึ่งมีจำนวนชนะ 204 นัด เคยคุมทีมกัมบะโอซาก้าและก้าวขึ้นมาการคุมทีม FC โตเกียวที่มีลักษณะการวางแผนการทำทีมอย่างยอดเยี่ยม คล้ายๆกับอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทย จุดเด่นคือการดึงความสามารถของนักเตะออกมาได้อย่างมีคุณภาพ สื่อดังกล่าวนะครับเผยว่ากุนซือรายนี้มีโอกาสที่ทำสถิติขึ้นมาเทียบเท่ากับอากิระนิชิโนะในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับรายการเจลีก 1 ฤดูกาล 2021 เนี่ยจะเปิดสนามวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับแชมป์เจลีก 2020 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์ฤดูกาล 2019 เวลา 16 นาฬิกานะครับก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกัน